คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มั้ย
หนูจิน หนูเป็นยังไงบ้างลูก
อุ๊ยสวัสดีค่ะ
หนูจำลูกสาวป้าได้ไหมที่ไปเรียนต่างประเทศน่ะ ตอนเนี้ยเขากลับมาอยู่เมืองไทยแล้วนะเขาได้งานดีมากเลย
เฮ้อ ติดขิงอีกแล้ว
แล้วก็เงินเดือนสูงมาก เขาได้แฟนรวยมากเลย เขาบอกว่าถ้าเขาทำงานไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะ เขาจะพาป้าไปทัวร์ยุโรป โอ้ยป้านี่โคตรดีใจเลยป้าจะไปทัวร์รอบโลกเลย
ติดขิงขนาดเนี้ยต้องเจอน้ำขิงเจอจิน
รสชาติอร่อยมากเลยกลมกล่อมเลยอะน้ำขิงหล่อฮังก๊วยเนี่ยละมุนละไมมากเลยหูยนุ่มลิ้นที่สำคัญนะมันไม่เผ็ดด้วยอ่ะอร่อยจังเลยอ่ะหุยป้าชอบหนูลองสักถ้วยไหม
จริงๆหนูต้องเป็นคนขายไม่ใช่เหรอคะ
อ่ะ เริ่มขาย
น้ำขิงเจอจินมี2รสชาติหล่อฮั่งก๊วยและฮันนี่เลมอน
หอมอร่อย ได้สรรพคุณ มีประโยชน์เยอะกว่า ทานได้ทั้งแบบร้อน หรือจะเพิ่มความสดชื่นด้วยแบบเย็น ไม่มีน้ำตาล ดื่มง่าย ไม่แสบคอ
ชีวิตติดขิง ต้องน้ำขิงเจอจิน สั่งซื้อได้ที่